สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ น้องๆอาจจะเห็นช่วงนี้นะคะ มีคนลงคลิปแต่งตัวเป็นอนิเมะน่ารักน่ารักแบบนี้เยอะเลย เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะไปแต่งตัวเป็นอนิเมะกัน
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
แต่ขอบอกก่อนนะคะว่ามันไม่ฟรีนะคะ มันเสีย Robux นะ ที่จะใช้ map Catalog Avatar Creator นะคะ ในการจำลองการแต่งตัวนะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากไปลองชุดเล่นๆนะคะ ก็ไปลองกันได้ใน map นี้นะคะ โดยปกติพี่จะมาลองชุดใน map นี้ให้เราดูกันนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันนะคะ เราก็จะใช้ตัวที่เป็นตัวธรรมดาก่อนแล้วกันนะคะ ให้ไปที่ Avatar Shop นะคะ แล้วก็ไปเลือก Character นะคะ ตัวละครที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวละครอันนี้นะคะ ที่จะเหมือนรูปร่างคนมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีราคาซื้ออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ Robux นะคะ เราก็จะได้ตัวแบบนี้มานะคะ เออ รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ปรับตัวเอาหน่อยแล้วกันนะคะอ่ะประมาณนี้ จากนั้นนะคะ ไปที่ Avatar Shop นะคะ แล้วก็ไปที่เอ่อ Clothing นะคะ ไปเลือกที่แจ็คเก็ตนะคะ นี่เราอยากหาของล่าสุดใช่ไหม เราให้เลือกเป็นอันนี้ แล้วก็กดโชว์ด้วยนะคะ มันจะได้เห็นอันล่าสุดด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์อนิเมะก็ได้นะ เอามาสักชุดนะคะ มันก็จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันจะอยู่ในหมวดของแจ็คเก็ตนะคะ หมวดเสื้อนะคะ นี่แบบนี้เลย แต่ว่ามันเป็นเหมือนอวตารเลยนะ เหมือนเป็นทั้งแบบทั้งตัวเลยนะ อ่า นี่เกือบแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ ตัวเราก็จะเป็นแบบในอนิเมะแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนหัวเนี่ยมันยังไม่ได้นะคะ ส่วนหัวนะคะมันก็สำคัญมากๆนะคะ แต่ว่ามันก็แพงมากเหมือนกันนะคะ มันต้องใช้หัว Headless นั่นเองนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็น Headless Horseman นะคะ อันนี้เป็นหัวนะคะ ก็ใส่เลย อันนี้ลองใส่ในนี้เลยนะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาหูเอาผมออกไปก่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้เราได้ตัวอนิเมะนะคะ ที่ไม่มีหัวแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราต้องการหัวที่เป็นอนิเมะนะคะ ให้เราเลือกไปที่อ่า accessory นะคะ นี่อันนี้ แล้วก็ head นะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะ อนิเมะ อ่า มันก็จะขึ้นเป็นหน้าอนิเมะนะคะ สองอันแบบนี้นะคะ ก็จะมีสีตาสองอันเนาะ สีม่วงกับสีน้ำตาลนะคะ ให้เราเลือกมาสักอันหนึ่งเนาะ อันนี้ห้าสิบนะคะ ห้าสิบ Robux นะคะ ส่วน Headless นะคะ มันจะไปขายปีหน้านะคะ มาขายปีละครั้งเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวอนิเมะเนาะ อ่า คราวนี้นะคะก็เป็นหัวอนิเมะนะคะ แล้วก็ตัวเป็นอนิเมะน่ารักน่ารักแล้ว คราวนี้ก็เหลือแต่ทรงผมแล้วเนาะ อ่ะ ทรงผมเราจะเลือกในนี้เลยแล้วกันเนาะ เออเราก็เลือกไปที่ hair นะคะ นี่เราก็พิมพ์คำว่าอนิเมะนะคะ ในนี้กับในอวตาร Roblox นะคะ ก็จะเหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะคะ ขาคล้ายๆกันเลยนะคะ เราจะใส่ทรงไหนก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมมันเป็น map ของการลองนะคะ เห็นไหมลองได้ทุกทรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเสีย Robux หรือไม่เสียนะคะ เราชอบทรงไหนก็ทรงนั้นเลย อันนี้นะคะ คือทรงที่พี่เลือกมานะคะ ก็จะมีแบบถักเปียด้านหลังนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าจากเลือกอะไรนะคะ แต่ว่าพี่ชอบเฉยๆนะคะ นี่น่ารักไหมอ่าตอนนี้นะคะเราก็ได้อวตารนะคะ ที่เป็นน้องอนิเมะนะคะ น่ารักน่ารักสดใสแบบนี้เหมือนเด๊ะๆเลยนะคะทำไม่ยากนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้ Robux ในการซื้อนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าน้องตรงไหนไม่มี Robux นะคะ ก็สามารถมาลองใน map Catalog Avatar Creator ที่พี่ลองนี้เล่นได้นะคะ ลองได้ทุกชุดทุกอย่างเลยนะคะ มันเป็น map ของการจำลองการแต่งตัวนะคะ เหมือนว่าน้องอยากจะซื้อแล้วเอามา match เนี้ย ก็ไปลองเลือกใน map นี้ได้นะคะ ว่ามันเข้ากันหรือเปล่านะ ถ้าเราพอใจเราก็ค่อยซื้อเซตนั้นอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูทรงผมอื่นกันบ้างนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นทรงมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย น่ารักเชียว อันนี้ก็จะเป็นทรงสีน้ำตาลหน่อยนะคะ แต่ใน map มันจะมองแบบไอ้นี่นิดหนึ่ง <laughs> เข้มนิดหนึ่งนะนี่ น่ารักเหมือนกันนะ แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้มองเป็นพี่สาวน่ารักน่ารักหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วย คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า